สวัสดีค่ะ วันนี้ขิงมาที่ไหนครับ มาว่ายน้ำเหรอ เอาอย่าเพิ่งเหรอ เราไม่ต้องถ่ายทำทุกๆขั้นตอนสิลูก
อย่าเพิ่งก็ได้
นี่
อ่ะไปเลยอาหมีเทพจะพาลง
ไม่เอาไม่เอาถอด
ไม่ถอดไว้กับแม่นะแม่ก็ไปนั่งถอดแล้วก็ถอดไว้กับแม่
แม่ไม่ต้องถอดรองเท้าแม่นะ
โอ้วุ่นวายเลยเว้ยวุ่นวายเลยเว้ย
แม่ถอดไว้กับลูก
วันนี้เขาจะมาเล่นน้ำนะครับ เขาจะมาเล่นน้ำดูครับ เขากำลังไปแล้ว ส่วนพ่อกับอาเทพก็จะทำภารกิจสำคัญรอที่ตรงนี้
น้องขิงตอนนี้เราอยู่ไหนคะ อยู่ไหน รีสอร์ท River Tree Resort วันนี้ได้เล่นน้ำสนุกไหมลูก โอ้ได้เพื่อนเยอะเลย เล่นน้ำสะใจไหมวันนี้